อ่ะเดี๋ยวคุณแม่โอเค ได้ละ มุมนี้คุณแม่เจ็บไหมคะ
ตอนนี้ยังจ้ะ
ก่อนหน้านี้อันนี้คุณแม่ก็เจ็บไหม
เจ็บจ้ะ
มุมนี้นะ มุม
ไม่มุม อีกมุมหนึ่งอะจ้ะ
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะตอนนี้ยังไม่สะดวกติดต่อช่วยดูติดต่อกลับได้ไหมคะ
มันเป็นเหมือนโพรงๆตัดออกให้หมดเพราะว่าทำไมเดี๋ยวมันจะเป็นหนอง แค่อย่างนี้ หนูเดี๋ยวหนูรอข้างนอกแป๊บนึง เนื้อขาวๆอย่างนี้นะคะตัดออก ขออนุญาต กลัวกระเด็นไปตรงโน้น แม่นิดนึงนะคะ นิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะ นิดเดียวนิดเดียว ก็ แม่ไหวไหม แม่เก่งมาก แม่ดู
เออออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
อืม คือเหมือนพอเล็บมันแข็งแล้วคุณแม่แบบเดินชนนู่นนี่นั่นบ่อยมันก็เลยแผลใช่
มัน ก็เลยเป็นแผล ใช่ ทีนี้ถ้าเกิดเป็นแผลค่ะ เราก็ต้องใส่ยาเนาะแต่ถ้าเกิดเราปล่อยไว้ เป็นแผลมาก มันจะทำให้เล็บคุณแม่ผิดรูปนะคะ
อืม
ทีนี้ถ้าเกิดสิ่งสกปรกที่อยู่ข้างในอะค่ะ เวลาหนูจะเอาออก เอาสำลีกดหมุน กดเข้าไปอย่างนี้ ลูด คุณแม่ทนนิดหนึ่ง ลูดอย่างนี้ ลูดไปพร้อมกับเอามือกด มันจะดูดสิ่งสกปรกในนี้ออกมาหมด นะคะ มันจะได้ไม่สะสมอยู่ในนี้เนี่ยค่ะ เป็นหนองเป็นอะไรมันก็จะหลุดออกมาหมดเลย คุณแม่โล่งไหมคะ
ลองจ้ะ
โล่งไหม เจ็บไหม
นิดหนึ่ง
เจ็บคือเจ็บแผล อ่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมทำแผลให้ หนูปิดให้พี่อ้อมหน่อย ปิดพี่อ้อมหน่อย หนูปิดพี่อ้อมหน่อย
อ๋อโอเค